ริมทางระหว่างที่กล่าวมีแฟนแม่สาวละหน้าขาวผิวผ่อง ปัดหน้าทาแก้มเสียแดงหน้าร้านขายแตงอยู่ที่ริมคลอง ความแตงแดงแดงเป็นแผ่น คนนึกเชิญแฟนให้ชิมลิ้มลองรอยยิ้มเหมือนน้ำพึ่งหยดละทำให้ผมไว้พุทธต้องจอดรถลงมามองแตงเล็กแตงใหญ่ก็วางขายเป็นตับ เจ้าของตอนรับ ด้วยรอยยิ้มยองชาติเจ้าชู้ประตูดินผมไม่ได้ซื้อแต่กินแต่อยากจะจีบเจ้าของ เลยแกล้งถามถึงความในว่าแตงน้องสองใบละน้องจะขายไม่น้องเลินคุยอยู่กับแม่ค้านั่นเจ้าของแตงมาตั้งท่าคอยจ้อง ไม่พูดจาเราไว้ท่าอมภูมิในมือพอหนุ่มนั้นกลุ่มไม่พร้อมแม่ค้าแถวนี้นั้นคงจะมีเจ้าของลาก่อนนะน้องโอ้แม่แตงเผาตายเอ้าตั้งแต่วันนั้น ผมผ่านไปมาไม่เคยมองหน้าแม่คนไหนพอเบื่อรอยยิ้มอามองไม่อิ่มหัวใจกลัวแต่แตงเผาตายเจ้าของเธอ มี แล้วมาถึงพ่อพ่อเชื่อเพลงแล้วกันนะครับ ขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับ
ก็ผ่านไปนะคะบทเพลงสนุกๆนะคะค่ะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะเพราะว่าหัวหน้าของทีมงานของเราก็จะรีบไปปฏิบัติหน้าที่กันต่อนะคะมาพบกับผู้กำกับร้อยล้านนะคะเพียงเข้าโรง9วันเท่านั้นได้100 กว่าล้านนะคะแหยมยโสธร2นะคะเอาเพราะฉะนั้นแล้วขอเสียงปรบมือหม่ำจกมกค่ะ
สวัสดีครับอ้าวเจอกันอีกปีแล้ว อ้าวโอ้ฝรั่งก็มาด้วยโอ้ไม่ใช่ที่ผายลาวนี่หว่า มามาเอามาใส่สีเหลืองเรืองรองเป็นกองขี้ใช่ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อะไรนะครับ แมงทอดนะครับ โอ้กินบ่เป็นเด้อเอาแมงกินนู่นมาถุงหนึ่ง ครับ ครับเอามามามาถ่าย